الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين a s ม a l a m u a l a มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเมตตาและความจริญจงมีแด่บรรดาผู้เมตตาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาอิสลามศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้ในหัวข้ออะไรนั้นออกไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะเมื่อพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้เลยค่ะ นักเรียนคะก่อนที่นักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอัหรับเรามาเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยสมุดวิชาอิสลามศึกษาดินสอยางลบและไม้บรรทัดน,นักเรียนคะนักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะเมื่อนักเรียนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนเลยค่ะคำศัพท์ภาษาอัหรับแบ่งออกเป็นสองประเภทคือบุคคลสัตว์คำศัพท์ภาษาอัหรับเกี่ยวกับบุคคลได้แก่ ครอบครัวของฉันโรงเรียนของฉันเรามาเรียนรู้พร้อมกันนะคะนักเรียนคะเรามาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องครอบครัวของฉันครอบครัวประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่ลูกและญาติพี่น้องของเราที่เราอาศัยอยู่ร่วมกัน ครอบครัวแบ่งเป็นสองประเภทคือครอบครัวที่มีขนาดเล็กเช่นคุณพ่อคุณแม่และลูกครอบครัวที่มีขนาดใหญ่เช่นคุณพ่อคุณแม่ลูกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคุณน้าและคุณอาคนเราอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวแต่ละครอบครัวอาจมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวที่แตกต่างกันนักเรียนคะ ในครอบครัวของนักเรียนจะมีจำนวนสมาชิกกี่คนคะประกอบไปด้วยใครบ้างคะซึ่งครอบครัวของนักเรียนจะเป็นครอบครัวที่มีขนาดเล็กหรือว่าครอบครัวที่มีขนาดใหญ่คะถูกต้องคะ่ะหลังจากนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวของเรานะคะภาพแรกคือคุณพ่อของคุณพ่อเราเรียกว่า คุณปู่ภาษาอรับอันว่าจิดดุนหมายถึงคุณปู่คุณแม่ของคุณพ่อเราเรียกว่าคาุณย่าภาษาอรับอันว่าจิดแัตุนหมายถึงคุณย่าคุณพ่อของคุณแม่เราเรียกว่าคุณตาภาษาอรับอันว่ายิดดุนหมายถึงคุณตา คุณแม่ของคุณแม่เราเรียกว่าคุณยายภาษารับอ่านว่ายิดดาตุนหมายถึงคุณยายคุณพ่อของเราภาษารับอ่านว่าอาบีหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราภาษารับอ่านว่าอุมมีหมายถึงคุณแม่ พี่ชายภาษาอัหรับอ่านว่าอาคุนกาบีรุนหมายถึงพี่ชายน้องชายภาษาอัหรับอ่านว่าอาคุนโซกีรุนหมายถึงน้องชายพี่สาวภาษาอัหรับอ่านว่า อุคติกาบ,บีรรตุนหมายถึงพี่สาวน้องสาวภาษาอาหรับอ่านว่าอุคติโซกีรรตุนหมายถึงน้องสาวโรงเรียนของฉันโรงเรียนเป็นสถานที่สำหรับให้ความรู้แก่นักเรียนในโรงเรียนของเรามีสมาชิกอยู่ร่วมกันมากมาย สมาชิกในโรงเรียนของเรานี้ประกอบไปด้วยใครบ้างคะผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนคุณครูพานโรงแม่ครัวและนักเรียนหลังจากนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอาหรับนะคะรูปแรกนี้เป็นรูปใครเอ่ย เป็นรูปคุณครูผู้ชายซึ่งคุณครูผู้ชายนี้ภาษาอัหรับอ่านว่า m o d า r ิซุน s u n หมายถึงคุณครูผู้ชายคุณครูผู้หญิงภาษาอัหรับอ่านว่า m o ดาริซ e ตนุนหมายถึงคุณครูผู้หญิง นักเรียนชายภาษาอาหรับอ่านว่าโตริบุนหมายถึงนักเรียนชายนักเรียนหญิงภาษาอาหรับอ่านว่าโตริบาตุนหมายถึงนักเรียนหญิงเป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนนักเรียนได้รู้คําัพท์แล้วใช่ไหมคะง่ายใช่ไหมคะ เองจังเลยค่ะนักเรียนคะนักเรียนได้รับความรู้มาพอสมควรแล้วใช่ไหมคะหลังจากนี้คุณครูจะพานักเรียนมาช่วยกันถ่าแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะนักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะเมื่อพร้อมแล้วเริ่มทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะแบบฝึกหัดเรื่องคำศัพท์ภาษาอาหรับคำสั่งให้หนักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์ให้ถูกต้อง อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขเล็กที่ด้วยนะคะนักเรียนคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วอย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะนักเรียนคะวันนี้เรามาเรียนรู้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคะ่ะ Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.